นุ่น สุทธิภาพูดในรายการตอบดราม่ามือที่สาม เรียกได้ว่านุ่น สุทธิภาคงแนวดี งานเข้าถูกโยงเป็นมือที่สามของคู่รักนิกกี้ก้อย ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ชัดทุกข้อสงสัยผ่านรายการแย่งซีน อะไรที่แจ้งไปแล้ว แล้วมันเป็นประเด็นเหมือนไปเพิ่มไฟเข้าไปเหมือนน่าจะพี่น้องด้วยที่เราแจ้งว่าเป็นพี่น้องก็เป็นพี่น้องจริงๆ เรื่องจริง ก็ยังยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ ไม่มีอะไรในกอไผ่คือแห้งมาก ไม่มีอะไรเลย แหวกเข้าไปไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะว่าเรื่องจริงกับพี่นิกกี้อย่างนี้เราไม่มีเรียกว่าเป็นน้องสาว เราเรียกว่าเป็นน้องชายด้วยซ้ำ เพราะทุกวันนี้ก็เรียกมันว่าลูกพี่ หรือเราคุยกันลูกพี่ว่าไง ลูกพี่จะถ่ายอะไร และเราก็คอยซัพพอร์ตผลักดันกัน ก่อนที่จะมีดราม่า มันเริ่มมีคนไปคอมเมนต์ในช่องเรา หรือพี่นิกกี้ไหม ว่าเยอะจัง หรือเป็นพี่น้องกันจริงไหม ไม่มีนะ ตอนแรกคือไม่มีเลย เพราะว่าเป็น เอฟ ซี ที่ดูช่องมาตั้งแต่แรก เขาก็รู้เลยจะรู้ว่าอะไรคืออะไร แบบที่มาที่ไป เรารู้จักกันมากกว่ามาห้าปีแล้ว อยู่ค่ายเดียวกัน ผู้จัดการเดียวกัน อะไรแบบนี้ แล้วมันมีคนไปคอมเมนต์ คล้ายแบบเตือนว่าเขามีแฟนอยู่นะ ไม่กลัวแฟนเขาหึงหรอ ต้องบอกว่าไง ถามว่าเราก็มีการเคยคุยกับพี่นิกกี้ไหม ประมาณว่ามึงเคลียร์ยัง มึงเอาดีๆนะ กูขี้เกียจไปมีปัญหานะเว้ย เราก็คุยกันแมนๆตรงๆเลย เราเป็นคนไม่ตอแหลนะแม่ ตรงๆแบบนี้ดีกว่า เขาก็บอกว่าเคลียร์แล้วไม่มีอะไร คือเจ้าของช่อง ยูทูบ เขามาขอให้เราเล่นเบอร์นี้ เราก็เล่นไป และไอ้เราที่แสดงดันเกิดดราม่า มันไม่ใช่มาจากชีวิตจริง แต่ถ้าชีวิตจริงเป็นแบบนี้ เราก็ยินดีที่ให้คนในสังคมกล่าวหาเราใช่ค่ะ เราอยากยืนยันอะไรในมุมมองของเราไหมคะ เราไม่ได้แย่งผัวใคร เราไม่ได้เป็นมือที่สามใคร คือคนเรา เรารู้ไงว่ามนุษย์เป็นอย่างไรมีหลากหลายอารมณ์ เราก็รู้ว่าโอเค บางคนชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ เราก็รับรู้แค่นั้น มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่ใครจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรก็ได้ แล้วทำไมถึงลง ก็ฉันอยากลงพอดี ปกติฉันลงอะไรแบบนี้ ฉันมีแอปพลิเคชันที่เอาไว้เรียงรูปจะลงอะไรก็ถึงคิวที่รูปนี้ต้องลงพอดี ก็คือลง พอเห็นทุกคนว่ามันโอเคก็จะเป็นดอกทองที่สดใสรับหน้าร้อนประเทศไทยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝากจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ